สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกันในช่องพ่อเบิ้ลอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เหรียญของจังหวัดตรังมานะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามเหมือนมีชีวิต นะครับ เหมือนมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต นะครับ เพื่อนๆพิจารณา กันดูนะครับ เป็นเหรียญของ พระครูสถิตธรรมโสพลนะครับพ่อท่านคลิ้ง นะครับ จังหวัดตรัง นะครับ อยู่ตำบลนาถ้ำใต้นะครับ ผลิตเมื่อ 2543 นะครับ เหรียญนี้ทำมาแจกญาติโยมที่มาร่วมงานศพ นะครับ หรืองานมรณภาพ นะครับ ของพ่อท่านคลิ้งนะครับ เป็นเหรียญที่มีชีวิตสวยงาม คมจัดๆของเมืองตรัง นะครับ ปัจจุบันนี้ราคายังไม่สูงนะครับ แต่สำหรับนักสะสมแบบผมต้องมีเก็บนะครับ ต้องมีเก็บพระเครื่องของเมืองตรังของประจำจังหวัดที่ตัวเองเกิด นะครับ เรามาชมความสวยงามนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูเหรียญนะครับ ความคมชัดไม่ว่าจะเป็นลวดลายเส้นผมนะครับ ตาจมูกปากนะครับ อักขระยันต์ด้านหลัง นะครับ มีความคมชัดนะครับ และมีความปราณีตในการ ผลิตเหรียญนี้ขึ้นมาเป็นอย่างสูง นะครับ ดูเรียบง่ายนะครับ ดูเรียบง่ายน่ามอง นะครับ แทบจะไม่ต้องส่องกล้องกันเลยทีเดียวนะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งเหรียญรุ่นนี้ดังนะครับ เหรียญรุ่นนี้ดัง นะครับ เผื่อไว้นะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็น สายเหนียวต้องการนะครับ สายเหนียวสายแคล้วคลาดนะครับ มีความต้องการเป็นอย่างสูงมากๆนะครับ เพื่อนๆดูปากนะครับ ริมฝีปากเห็นไหมครับ คมกริบ นะครับ ดวงตา นะครับ แม้แต่เส้นผมนะครับ ความละเอียดของช่างในปีนั้นๆนะครับ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ ดูอักขระครับ ดูอักขระ ดูตัวอักษร นะครับ คมกิ๊บกิ๊บนะครับ คมจริงๆ ไม่ใช่ว่าคมธรรมดานะครับ ดู นะครับ วัดศรีสุวรรณารามนะครับนาถ้ำใต้จังหวัดตรังส่งเข้าประกวดสำหรับเหรียญนี้ นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เพื่อนๆแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เหรียญนี้สายเหนียว นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลาภผล ภูลทวี นะครับ สุดยอดไหมเพื่อน นะครับ เพื่อนๆทั้งหลายครับ พระเครื่องนะครับไม่จำเป็นต้องเอาที่ดังหรือไม่ดัง นะครับช่องพ่อเบิ้ลนะครับเข้าใจเจตนานิดนึงนะครับ จะรีวิวให้ทั้งหมดนะครับเท่าที่มีอยู่ นะครับเท่าที่มีอยู่นะจะรีวิวให้ทั้งหมด นะครับสำหรับวันนี้ก็เหรียญของพ่อท่านคลิ้งนะครับ มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเพื่อนๆตัดสินใจดูกันเอาเองเผื่อวันใดวันหนึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นที่ต้องการของตลาด นะครับหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสม นะครับเราได้เก็บไว้ในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู นะครับว่าในปี 2563 นะครับ พ่อเบิ้ลได้รีวิวเหรียญนี้จริงนะครับและเหรียญนี้ก็สามารถสืบค้นประวัติได้จริงๆนะครับฝากติดตามฝากกดถูกใจ นะครับให้ช่องพ่อเบิ้ลด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมานะครับขอบคุณมากครับ มาไกลแค่นี้ถือว่าไกลเกินจะคุ้มแล้วครับ นะครับไม่มีอะไรจะให้นะครับมีแต่การลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวนะครับเหรียญพ่อท่านคลิ้งสวยไม่สวยเพื่อนๆตัดสินใจเอง นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม